เองเนี่ยวันนี้หมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์นะคะมีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในเรื่องของความคืบหน้าในการวางตัวบุคคลครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่งเนี่ยบอกว่าตอนนี้พรรคร่วมได้มีการส่งรายชื่อรัฐมนตรีมาครบแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติต่อไปนะคะว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเคร่งเครียดมากในการตรวจสอบคุณสมบัติขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะคุณวิทยาแก้วพรไดเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้านะเรื่องของตำแหน่งต่างๆเรื่องของโควต้าต่างๆอย่างการส่งชื่อคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาพรรคขึ้นเป็นรัฐมนตรีนะจะขึ้นเป็นส่วนไหนอย่างไรอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของหัวหน้าพรรคแล้วก็รวมไปถึงเลขาพรรคนะคะส่วนคุณปุ้ยพิมพัฒนาวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นรัฐมนตรีอยู่หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็อยู่ที่หัวหน้าพรรคในการตัดสินใจแล้วก็อยู่ที่รัฐมนตรีด้วยส่วนโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะยังคงโควต้าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่ว่างอยู่หลังจากที่คุณกฤษดาจีนะวิจารณะลาออกนั้นเนี่ยคงต้องพิจารณาต่อไปว่าหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาพรรคจะมีการตัดสินใจอย่างไรค่ะ
ครับ ในขณะที่มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแกนนำหลักจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งแยกตัวออกจากทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยแกนนำคนสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไผ่ ลิกค์สสกำแพงเพชรคุณอรรถกรศิริลัทธยากรสสฉะเชิงเทรา เดินทางไปพบกับคุณเฉลิมชัย ศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่บ้านพักส่วนตัวกลางดึกนะคาดว่าจะไปหารือนะครับในการดึงสสจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลนะครับหลังจากที่เหมือนว่าพลังประชารัฐนั้นเนี่ยมีปัญหานะครับแต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางด้านคุณไผ่ ลิกค์เนี่ยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า ไม่ได้ไปร่วมวงและไม่ทราบว่ามีการพบกันนะครับแล้วก็มีรายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าไม่มีการพบกันเพราะเมื่อคืนนายเฉลิมชัยมีแขกเข้าพบอยู่ก่อนแล้วและที่ผ่านมาเรื่องการเข้าร่วมรัฐบาลก็พูดคุยกันจนได้ข้อยุติแล้วโดยพรรคประชาธิปัตย์ได้ส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีสองคนให้พรรคเพื่อไทยพิจารณาเป็นรัฐมนตรีประกอบไปด้วยคุณเฉลิมชัยและคุณเดชอิศนี่นะตั้งแต่เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมามีรายงานข่าวด้วยว่าจากจำนวนสสกวนคุณธรรมนัสเนี่ยที่ร่วมแล้วเนี่ยมากกว่าสามสิบคนทำให้โควต้ารัฐมนตรีของกลุ่มอาจมีถึงสามที่นั่งและวางตัวว่าที่รัฐมนตรีเอาไว้สามคนคนแรกเนี่ยก็คืออัคราพรหมเผ่าน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสนางนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมและนายอรรถกรศิริลัทธยากร
ค่ะ
นี่เขาบอกว่ากวนคุณธรรมนัสเนี่ยจะ จะมีรัฐมนตรีเนี่ยประมาณนี้
อืม
แล้วในส่วนของทางด้านฝั่งของคุณไผ่ ลิกค์เนี่ยยืนยันนะครับบอกว่าเรื่องนี้จบแล้วใครไม่นิ่งไม่ใครนิ่งไม่นิ่งไม่รู้แต่กลุ่มเรานิ่งแล้ว
อ่า
นะฮะแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นตามนั้นไม่ได้มีอะไรผมว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วผมอยากให้หน้าตาของรัฐบาลเรียบร้อยและเอานโยบายออกมาตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนถามทุกเรื่องผูกกันหมดรวมทั้งรัฐธรรมนูญที่ขับเคลื่อนไม่ออกจึงอยากให้เดินหน้าทำงานมากกว่านะนี่คือในส่วนของทางด้านคุณไผ่ ลิกค์เนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ส่วนคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการพูดคุยอะไรกันหรือไม่คุณไผ่ ลิกค์บอกว่าเป็นไปตามที่นายไพบูลย์นั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่ามารับประทานอาหารร่วมกันและมาถามความคืบหน้าว่าเป็นอย่างไรเป็นการพูดคุยปรับทุกข์ในฐานะคนรู้จักและสนิทสนมกันคุณไพบูลย์เป็นคนน่ารักส่วนจะมาเป็นกาวใจให้หรือไม่นั้นเป็นไปตามที่นายไพบูลย์พูดพร้อมย้ำว่าไม่อยากก้าวล่วงถึงใครขอให้เข้าใจตนจะไปเผาบ้านเก่าคงไม่ได้อยากให้เข้าใจถือว่าจากกันด้วยดีไม่มีอะไร
เนี่ยนะกับคุณไผ่ ลิกค์เองเมื่อเช้านี้ก็ยืนยันเหมือนกันว่าจากกันด้วยดีนะไม่มีปัญหาใดๆนะคะส่วนฝั่งของก๊วนบิ๊กป้อมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสุธรรมสสของพลังประชารัฐเนี่ยมีการจองคิวว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวนะแสดงจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐปรากฏว่าล่าสุดนี้เลื่อนการแถลงข่าวออกไปนะคะเป็นช่วงเวลาบ่ายสองโมงจากการคาดการณ์เนี่ยคาดการณ์ว่าคุณสุธรรมยังไม่สามารถรวบรวมสสมาร่วมแถลงได้นะต้องรอต้องรอดูนะจุดยืนของก๊วนบิ๊กป้อมด้วยล่ะว่าเรื่องที่บอกว่าแตกไม่แตกเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
ค่ะ
อ่ะถ้าจับความตามนี้เอาเริ่มต้นที่หมอมิ้งย้อนกลับไปที่บอกว่าทุกพรรคส่งรายชื่อมาแล้ว
อ่า อืม
ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติก็แปลว่าทุกก๊วนทุกหมู่ทุกเหล่าส่งรายชื่อไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
และแน่นอนเป็นความจริงชัดๆเลยถ้าตามนี้
ค่ะ
คือจำนวนของรัฐมนตรีณขณะนี้น่าจะเกินโควต้าไปเยอะ อ้าวใช่ไหม
เขาให้ส่งมาไงให้ส่งไปตรวจสอบ
อ่าให้ส่งไปอ้าวอย่างพลังประชารัฐเนี่ยแบ่งเป็นสองชุดครับสองชุดแน่นอนคือชุดหนึ่งเป็นฝั่งของทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งว่ากันว่าก็ไม่มีปีกของคุณธรรมนัสเลย
อืม
ไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่มีชื่อเอ่ออาจจะไม่มีชื่อของลูกชายเสี่ยเป้าที่ฉะเชิงเทราด้วยช่วยช่วยเกษตรอ่ะอืมอีกปีกหนึ่งก็คือปีกของคุณธรรมนัสอันนี้ก็เมื่อกี้น้องมวยบอกไปแล้ว
ค่ะ ของคุณสุธรรมอ่า
ไม่ปีกของคุณธรรมนัสปีกของบิ๊กป้อมคือไม่มีคุณธรรมนัสแน่
อ่า
ปีกของคุณธรรมนัสเมื่อกี้รายงานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีชื่ออัคราพรหมเผ่าจะมีชื่อนฤมลพินโยสินวัฒน์อะไรเหล่านี้โดยถอยตัวเองออกไป
อืม
ส่วนประชาธิปัตย์เขาก็ยืนยันว่าเขาส่งไปแล้วสองชื่อเหมือนกัน
สองชื่ออ่า
สรุปว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะมีประมาณ เจ็ดแปดสิบ คนได้คุณรัชดาธนาดิเรกอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ในกรณีใกล้เคียงกันที่มีข่าวว่านายทักษิณชินวัตรนายอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นพ่อของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้าตึกชินวัตรสังเกตการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยคุณรัชดาโพสต์ว่า นี่ใช่ความห่วง หรือคือเห็นแก่ตัวเองและเครื่องหมายคำถาม ลูกสาวโตแล้วนะคะหรือคิดว่ายังเป็นเด็กอนุบาลอยู่พ่อจึงแอบแอบดูว่าจะไหวไหมเพื่อความสง่างามและความเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของแพทองธารพ่อควรอยู่เงียบๆจะแนะนำอะไรก็เงียบๆพอเถอะกับความอยากแสดงอหังกามันไม่ได้ส่งเสริมบทบาทลูกสาวเลยเห็นแก่ตัวไหมเนี่ย อีกคนหนึ่งคุณนันทิวสามารถบอกว่าดูข่าวการเมืองไทยสิ้นหวังการเมืองพรรคการเมืองเป็นที่รวมของอะไรไม่ใช่คนอุดมการณ์เดียวกันหรอกหรือฟังเสียงนักการเมืองแล้วอยากอ้วกอย่ามาทวงบุญคุณอาสามาทำอะไรเห็นแต่ดิ้นรนอยากมีตำแหน่งแห่งหนเปลือยตัวตนให้ชาวบ้านได้เห็นท่าแท้พรรคแตกกันมากี่ครั้งเพราะผลประโยชน์อย่าคาดหวังกับการเมืองแบบนี้วนอยู่ในอ่างเหลิงอยู่กับอำนาจวาสนากอบโกยโกงกินและโกหกหน้าด้านๆอย่าแปลกใจที่คนจะเอาดอกไม้ให้ทหาร นี่คือภาพที่เห็นหลังจากที่ สื่อได้นำเสนอทั้งฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ทั้งคำสัมภาษณ์ของแพทองธาร
อืม
ทั้งท่าทางของทักษิณทั้งเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเรื่องของประชาธิปัตย์เละเทะทุกคนออกมาเขียนเห็นกันหมด
อืม
ครับ
นะฮะ
ทีนี้เนี่ยนะฮะจากการที่เขาจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ยนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเนี่ยการที่วันนั้นแกนนำพรรครัฐบาลเนี่ยไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
นะฮะปรากฏว่ามันส่งผลเนี่ยนะครับต่อพรรคชาติไทยพัฒนานะฮะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณประภัสร์โพธสุธนเลขาธิการพรรคเนี่ย